รถเข็นอเนกประสงค์แบบที่ต้อมใช้อยู่เนี่ย มีพี่ๆถามว่านับรับน้ำหนักได้กี่กิโล ความกว้างยาวขนาดเท่าไหร่ เรื่องตัวน้ำหนักอ่ะในสเปคเขาบอกว่าสองร้อยกิโลนะ แต่ต้องมาเอาบรรทุกปุ๋ยได้ สามสี่ ลูกอ่ะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ สองสามร้อยโลอ่ะส่วนเรื่อง sizing เนี่ย เรื่องขนาดอ่ะวัดให้ดูเลย ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก เซน ยาว แปดสิบห้า เซน อีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักตัวรถ จะยกใส่ท้ายรถไปด้วยได้หรือเปล่า น้ำหนักหนักมากไหม ต้องยกให้ดูแล้วกัน ก็คนเดียวยกขึ้นสบายๆครับ เอาใส่ท้ายลงท้ายรถกระบงกระบะได้ แล้วที่ชอบอีกอย่างคือกระบะเขาเปิดออกได้สี่ด้านแบบเนี้ย ก็มีสองคันไว้ให้ลูกน้องใช้ในสวนด้วย แล้วก็ตอนนี้มี flash sale อยู่นะ ลองดูราคาถูกลงอีก สามสี่ร้อย จากปกติลดลงมาเป็นพันแล้วนะ นี่ยังลดลงไปอีก พี่ๆท่านใดสนใจต้องทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วย คุ้มครับ ไว้แคมปงแคมปิ้งได้